สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดร่อนดีตะแคงข้างนะครับผมนี่เวลาปานะครับผมตัวนี้นะจับตะแคงข้างแบบนี้แล้วก็ปาไปข้างหน้านะครับผมอย่างเท่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันได้เลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษสมุดมา1แผ่นนะครับผมพี่นนท์จะใช้เป็นกระดาษสมุดนะครับผมเพราะว่ากระดาษสมุดมันจะเบากว่ากระดาษ A4 นะครับจะได้ปาตะแคงข้างแบบนี้นะครับผมไปดีๆนะครับผมตัวนี้พับง่ายร่อนดีด้วยนะครับ โอเคให้เรามาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราจะพับสามเหลี่ยมนะครับผม พับเข้าในลักษณะนี้เลยพับง่ายมากนะครับผมตัวนี้นะครับร่อนดีด้วยนะครับผม จรวดตะแคงข้างนะครับผมพี่นนท์ตั้งชื่อให้นะครับเพราะว่าปาตะแคงข้างนะครับผมมาแปลกๆเลยนะครับผมตัวนี้ โอเคพอพับสามเหลี่ยมข้างนี้ได้แล้วนะครับผมเปิดออกมาพับข้างนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองข้าง เล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บจากนั้นเปิดออกมาปึ๊บนี่ก็จะมีขีดในลักษณะนี้นะครับจากนั้นหมุนขวา1ทีนะครับปึ๊บ โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะเอาขอบด้านข้างพับเข้ามาชนขีดด้านในทั้งสองข้างนะครับ โอเคพับเข้ามาแบบนี้เลย ปึ๊บนี่จากนั้นเราก็รีดนะครับ โอเคอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับนี่พับเข้ามาชนขีดด้านในนะครับ ปึ๊บโอเคเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลย โอเคพอได้แบบนี้แล้วมาวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะพับหัวด้านบนลงนะครับผมตามขีดตรงนี้เลยนะครับพับลงมาตามขีดได้เลยพับลงมาปุ๊บนี่ แบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็รีดซ้ายรีดขวาด้วยนะครับปุ๊บ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับประกบกับหลังนะครับผม1ทบพับประกบในลักษณะนี้นะครับ ปุ๊บนี่เล็งด้านบนให้เท่ากันนะครับผมปุ๊บ โอเคเล็งได้เท่าแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็รีดตรงกลางได้เลยนะครับ ปุ๊บ นี่ แบบนี้นะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วให้เราเปิดออกมานะครับเปิดออกมาแล้วก็พลิกมาปุ๊บด้านนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบบนพับเข้ามาชนขีดตรงกลางนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้ามานั่นเองนะครับพับหัวจรวดนั่นเองนะครับปุ๊บอีกข้างก็พับเข้ามาเลยนะครับผมปุ๊บนี่แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็รีด ปึ๊บโอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็พับตัวนี้ขึ้นไปล็อกนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมพับขึ้นไปล็อกแบบนี้ปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราพับประกบกันด้านเดิมเลยนะครับปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็รีดหนึ่งรอบ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะพับปีกลงนะครับเราก็จะพับปีกตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมยาวมานี่เลยนะครับเราจะพับให้หัวแหลมเลยนะครับผมพับลงมาในลักษณะนี้ให้หัวแหลมแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะนี่นะครับผม เราจะเอาขอบอันนี้นะครับผมมาสุดตรงนี้พอดีนะครับ เราจะพับลงมาแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บ นี่ มาชนกันตรงนี้พอดีเห็นไหมครับผมนี่ ตรงนี้นะครับผมพับลงมาชนตรงนี้ปึ๊บนี่ จากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับเห็นไหมเอาขอบนี้นะครับผมมาชนตรงเหลี่ยมล่างพอดีนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมโอเค ให้เราพับแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับจากนั้นอีกข้างหนึ่งเราก็พับขึ้นไปชนขอบด้านบนให้เท่ากันนะครับมันก็จะเท่ากันทั้งสองข้างนะครับผม ปึ๊บ หัวแหลมนะครับปึ๊บนี่หัวแหลมนะครับจากนั้นเราก็รีดได้เลยเท่ากันแล้วโอเคนี่จากนั้นเราก็เปิดออกมานะครับ ปึ๊บนี่สองข้างก็เท่ากันแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ดัดข้างหลังนะครับผมดัดข้างหลังขึ้นนิดนึงนะครับปึ๊บ นี่ดัดขึ้นหน่อยนึงนะครับผม ปึ๊บนี่ให้เราดัดข้างหลังขึ้นในลักษณะนี้ด้วยนะครับผมนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมจรวดร่อนดีตะแคงข้างนะครับผมนี่อย่างเท่เลยนะครับผมพับง่ายๆนะครับร่อนดีด้วยนะครับผมนี่สองตัวก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมเห็นไหมสังเกตว่าข้างหลังนะครับผมข้างหลังให้เราพับขึ้นมาแบบนี้นะครับผมในลักษณะนี้นิดนึงนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจรวดร่อนดีตะแคงข้างนะครับผมก็สามารถพับไปเล่นกันได้นะครับผมพับไปแข่งกับน้องๆเพื่อนๆได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ